Make Imperial สวัสดีค่ะ สาวมาสเตอร์ณพภัสสร ทุตานะคะ แทนตัวเองว่าฝนนะคะทุกท่าน เมื่อกี้ได้เห็นวิดีโอท่านประธานนะคะ พูดคำว่า Make Imperial นี่ขนลุกไหมคะอ่าเราลองอีกสักสามครั้งดีไม่ดีอ่าเพราะวลีเด็ดของปีนี้นะคะ ที่ท่านประธานปะงานกินท่านได้กล่าวไว้ก็คือพูดยังไงได้อย่างนั้นก็คือคำพูดเป็นนายเนาะใช่ไหมคะอ่าเพราะนั้นเราจะ Make Imperial พร้อมๆกันสามครั้งได้ไม่ได้สามสองหนึ่ง Make Imperial Make Imperial Make Imperial ขอบพระคุณมากค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยอ่าสุดยอดมากๆเลยค่ะนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านสู่งาน Success Academy ไหนขอยกมือท่านใหม่ที่มาในวันนี้หน่อยนะคะยกมือขึ้นหน่อยสูงๆโอ้โหปรบมือดังๆต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะสู่ครอบครัวอะโทมี่อันแสนอบอุ่นและก็เรือลำนี้จะพาทุกท่านเดินทางไปสู่ความสำเร็จอย่างปลอดภัยแน่นอนค่ะนะคะและในวันนี้ค่ะนะคะมันมีนะคะทางเลือกอยู่สองทางเลือกนะคะเขาบอกว่าทางเลือกหนึ่งนะคะคือสร้างโอกาส ทางเลือกหนึ่งก็คือรอโอกาส นะและในวันนี้นะคะการที่ทุกท่านตัดสินใจมางาน Success Academy นี่ถือว่าสุดยอดมากๆเพราะว่ากว่าจะมานั่งอยู่ในห้องนี้นะคะก็ต้องผ่านอุปสรรคไปทำไมไปทำไมไปแต่ไปไปมีแต่ไปใช่ไม่ใช่ มีแต่ประชุมประชุมใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวก็ลูกเดี๋ยวก็สามีเดี๋ยวก็เพื่อนใช่ไม่ใช่ อ่าแล้วในวันนี้นะคะทุกท่านจะต้องปรบมือดังๆให้ตัวเองที่มานั่งในห้องแห่งนี้ค่ะ เพราะท่านคืออนาคตของ Imperial Master แน่นอนค่ะ นะคะแล้วในวันนี้นะคะช่วงท้ายๆเราก็จะมีการมอบรางวัล Mastership หลายตำแหน่งและยังมีนะคะอะโทมี่ต้นฉบับค่ะ นะคะที่นะท่านก่อตั้งมาพร้อมๆกันกับท่านประธานเลยทุกท่านจะได้รับฟังนะคะอะโทมี่ต้นฉบับนะคะแล้วเป็นเนื้อหาที่สุดเยี่ยมมากๆวันนี้ห้ามกลับค่ะถ้าใครอยู่ถึงจนจบรับประกันท่านจะมีรายได้หลักแสนกับอะโทมี่หลักล้านกับอะโทมี่แน่นอนค่ะ อ่านะคะใครปรบมือดังๆขอให้ดังขอให้ปังขอให้รวยค่ะ เออยอดสุดยอดค่ะสุดยอด ค่ะ ทางเลือกแรกนะท่านที่ปรบมือดังๆนี่แสดงว่าท่านเลือกที่จะเป็นผู้สร้างโอกาส ทางเลือกที่สองคือรอโอกาสก็จะปรบมือเบาๆหน่อยนะคะเพราะว่าไม่ค่อยจะมั่นใจบางท่านก็อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่รู้เนื้อหาหรือสาระของอะโทมี่นะคะผู้สร้างโอกาสเป็นแบบไหนคะทุกคน และผู้รอโอกาสเป็นยังไงผู้รอโอกาสก็คือรอให้พร้อมก่อน รอให้มีตังก่อน รอให้ลูกโตก่อนรอให้แม่สุขภาพแข็งแรงก่อนอ่ารออีกสักสามเดือนก่อนเดือนหน้าจะมีเงินเดี๋ยวค่อยทำก่อนใช่ไม่ใช่ จะรอไปกี่รอ ไม่รอดีกว่าเพราะนั้นท่านที่มานั่งในห้องนี้คือคนที่ไม่รอใช่ไม่ใช่ อ่านะคะเพราะฉะนั้นผู้ที่สร้างโอกาสเป็นยังไงนะคะผู้ที่สร้างโอกาสถึงแม้ว่านะคะเราจะเห็นความเป็นไปได้เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่เรารู้ว่าเราทำทีละนิดเริ่มต้นจากการใช้สินค้าให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ให้เห็นผลใช้ให้หน้าสวยใช้ให้ผมดกใช้ให้สุขภาพแข็งแรงได้ไม่ได้ เริ่มแค่นี้ง่ายไหมคะ นั่นล่ะค่ะคือจุดเริ่มต้นค่ะ ท่านไหนที่ยังบริโภคสินค้าโทมี่อยู่ถึงแม้จะไม่ได้มานั่งอยู่ในห้องสัมมนาแห่งนี้แต่เขามีโอกาสประสบความสำเร็จได้กับอะโทมี่แน่นอนค่ะและจะมีรายได้กับกับอะโทมี่ได้ด้วยนะคะและนี่คือวิสัยทัศน์ของคนที่สร้างโอกาสคนที่หมั่นขยันสร้างโอกาสคือเส้นทางสู่ความสำเร็จคนที่หมั่นแต่รอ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  มันก็จะไปคนละทางใช่ไม่ใช่ อ่านะคะเพราะฉะนั้นพวกเราจะเป็นผู้ที่สร้างโอกาสหรือรอโอกาสคะ สร้างโอกาสค่ะวันนี้ฝนมีข้อมูลนะคะที่จะมาแบ่งปันกับทุกท่านชวนให้คิดค่ะในยุคสมัยที่เป็นยุคเปลี่ยนผ่านแล้วโลกมันก็หมุนเร็วนะคะท่านประธานปาฮันคินล่าสุดคลิปวิดีโอได้ยินนะคะอีกไม่กี่ปีเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่า เอ ไอ มันจะเข้ามาทำงานแทนเรานะคะอาชีพต่างๆจะหายไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า นะคะแล้วใน shopping mall ออนไลน์อะโทมี่ของเรานะคะเป็นรูปแบบ shopping mall ออนไลน์ขนาดใหญ่นะคะทุกทุกท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้ที่สมัครสมาชิกอะโทมี่แล้วท่านเป็นหุ้นส่วนและเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มออนไลน์ในอะโทมี่รู้หรือยังคะ อ่าและในเอเชียของเราเนี่ยนะคะประเทศไทยอยู่เบอร์ต้นๆของของของเอเชียเราอะที่ซื้อสินค้าออนไลน์เยอะที่สุด เพราะฉะนั้นอะโทมี่ในไทยแลนด์สามารถเติบโตได้ไม่ได้ อ่ามันมีสัญญาณเตือนตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะส่งสัญญาณมาว่าการเติบโตในประเทศไทยของเราผู้คนส่วนใหญ่เปลี่ยนไปซื้อสินค้าช่องทางออนไลน์ นะคะ อ่าอันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า แล้วนะคะเขาบอกว่าเติบโตปีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะอ่าและอีกสามปีในข้างหน้าก็คือ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า และ สองพันยี่สิบหก นี้จะเติบโตอีกขึ้นเรื่อยๆแน่นอน นะคะสินค้าที่อยู่ในหมวดที่จำหน่ายได้ นะคะซื้อกินซื้อใช้แล้วมาเป็นอันดับหนึ่งก็คือ อาหารและเครื่องดื่มนะคะอันดับสองก็คือความงามและสุขภาพเพราะฉะนั้นอะโทมี่เรามาถูกทางไหมคะ เรามีอาหารไหมคะ เรามีเครื่องดื่มไหมคะ อ๋อตอนนี้เฮโมฮิมเป็นแบบในรูปเครื่องดื่มด้วยนะคะเป็นขวดก็มีที่เกาหลีใต้นะคะอ่าและนี่ก็เป็นข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์นะคะแล้วก็นะคะเป็นข้อมูลที่ทุกท่านจะต้อง คิดค่ะชวนคิดค่ะว่าถ้ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปค่ะอ่าวัยเบบี้บูมแน่นอนแหละเราอาจจะกลัวในเรื่องของการซื้อสินค้าออนไลน์แต่ในวันนี้ทุกท่านที่สมัครสมาชิกอะโทมี่ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะไม่ว่าท่านจะมีอายุเท่าไหร่นะคะมีความรู้มากหรือน้อยหากท่านเป็นสมาชิกอะโทมี่ท่านมีธุรกิจออนไลน์เรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะมีเส้นทางสู่ความปลอดภัยในอนาคตแล้วเพราะเราไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยอย่างที่บอกนะคะอาชีพจะหายไป สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์หนึ่งในนั้นจะเป็นลูกเป็นหลานเราหรือเปล่า นะคะอ่าเรามาดูกันค่ะวัยตั้งแต่ สี่สิบสาม ลงมาเนี่ยนะคะคือเขาอยู่เขาจัดอยู่ในกลุ่ม Gen Y ค่ะนะกลุ่มนี้นะคะเขาชอบซื้อสินค้าออนไลน์ค่ะเขาไม่ชอบมีหน้าร้านค่ะทุกคนนะคะนิสัยการซื้อเปลี่ยนไปแล้วค่ะ นะคะส่วน Gen X อย่างฝนเนี่ยเป็นช่วง นะเส้นเดียวปีเดียวนิดเดียวนะคะเกือบจะเป็น Gen Y ซะแล้วอ่านะคะ ก็เป็นวัยที่บางคนก็ยังเป็นออฟไลน์อยู่บางคนก็ทันสมัยหน่อยก็จะนิยมซื้อสินค้าออนไลน์นะคะอ่าแต่ดูหลังจากนั้นค่ะทุกคนหลังจาก Gen Z ไปก็จะเป็นอัลฟาไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะลูกหลานเรานะคะมีเด็กคนไหนบ้างที่ไม่ได้ดูไม่ได้ดูการ์ตูนใน iPad และมือถือแต่จะดูมากดูน้อยก็ขึ้นอยู่ที่ว่าในครอบครัวแต่ละครอบครัวจะดูแลยังไงและที่สำคัญก็คือในโรงเรียนมหาลัยนะคะทั้งมัธยมต้นหรือแม้กระทั่งอนุบาลค่ะทุกท่านมีการใช้ iPad และเทคโนโลยีเหล่านี้เข้าไปนะในการเรียนการสอนเรียบร้อยแล้ว นะคะคำถามในอนาคตนะคะปัจจุบันเนี่ยทุกท่านอาจจะเห็นหน้าร้านคนที่ทำกิจการเปิดเยอะแยะมากมายนะคะอ่าปัจจุบันแต่ในอนาคต ภาพเหล่านั้นจะค่อยๆเลือนหายไปค่ะ นะดูจากสถิติตัวเลขที่บอกเมื่อกี้ ถ้าวัยลูกหลานของเรานิยมซื้อสินค้าออนไลน์เขาจะไปซื้อที่หน้าร้านหรือไม่ ไม่ไปค่ะทุกคนค่ะอันนี้ชวนให้คิดเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ทุกท่านจะต้องสร้างโอกาสไปกับแพลตฟอร์มอะโทมี่ของเรานะคะ ในอะโทมี่นะคะทุกท่านค่ะ นะคะทุกคนจะเปลี่ยนการซื้อค่ะซื้อยังไงให้มีคุณค่าซื้อยังไงให้มีความสุขนะคะต่อไปทุกอย่างนะคะจะมารวมกันอยู่ใน shopping mall ออนไลน์อะโทมี่ของเราจะมารวมในแพลตฟอร์มของเรานะคะทุกท่านศึกษาคลิปวิดีโอของท่านประธานปาร์คของเราดีๆทุกคลิปสำคัญมากทุกคลิปมีนัยยะค่ะนะคะและนี่ก็คือสัญญาณเตือนนะคะว่าถึงเวลาแล้วที่ทุกท่านจะต้องเปลี่ยนที่ซื้อให้ถูกที่ซื้อยังไงให้สุขภาพแข็งแรงซื้อยังไงให้มีกำไรซื้อยังไงให้เราได้บ้านซื้อยังไงให้เราได้รถค่ะ ซื้อที่ไหนเอ่ย ซื้อที่ไหนเอ่ย อะโทมี่ค่ะนะคะและอะโทมี่ของเรานะคะได้ถูกรวบรวมระบบสู่ความสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะวันนี้ทุกท่านเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มท่านเป็นเจ้าของระบบค่ะวันนี้ท่านจงหมั่นขยันออกไปบอกต่อสินค้าดีนะคะของอะโทมี่เราเน้นสินค้าดีแต่ราคาย่อมเยามีคนกลับมาซื้อซ้ำจากสถิติถึง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นตัวเลขการันตีได้ว่าอะโทมี่ของเราใครทำไม่หยุดยังไงก็สำเร็จค่ะ เปิดโอกาสให้กับสำหรับทุกๆท่านวันนี้ก็คืออีกหนึ่งระบบนะคะงาน Success Academy ของ อะโทมี่ของเราเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ถ้าใครมาไม่เคยขาดนะคะเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอและออกไปก็จะขยายผู้บริโภคขยายองค์กรของตัวเองนะคะก็จะสามารถทำให้ทุกท่านประสบความสำเร็จสร้างผู้บริโภคเป็นทรัพย์สินค่ะวันนี้ท่านอิพิเลียนปักธงชอนท่านได้จากโลกนี้ไปแล้วแต่ท่านสร้างและเก็บมรดกส่งต่อให้ลูกสาวของท่านเห็นภาพได้อย่างชัดเจนฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านมาถูกที่ถูกเวลาและทุกคนพร้อมที่จะประสบความสำเร็จไปกับอะโทมี่ไหมคะ พร้อมไม่พร้อม อ่าสุดยอดมากปรบมือดังๆให้ตัวเองหน่อยค่ะ นะขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะคะตั้งใจฟังสัมมนาในวันนี้นะคะแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ให้ดีที่สุดขอให้ทุกท่านโชคดี See you at the top ค่ะสวัสดีค่ะ